สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับ อันนี้ LED เข้าทำงานแล้วครับ ทีมงาน LED นะครับ ลำเลียงขึ้นมาครับลำเลียงขึ้นมาทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ ลำเลียงครับลำเลียงขึ้นมา หมดแล้วครับพี่น้องหมดรถแล้ว ครับเดี๋ยวนะครับหมดรถแล้ว
ยังครับยัง เหลือเต็มรถอยู่เลย
แล้วอีกหนึ่งคันรถนะครับ แต่รถนี้หมดไปแล้ว
ไปครับเวลานอนครับ
อ่ะ
เวลานอนอีกหนึ่งยัง
ไปพักผ่อนนอนอีกหนึ่งยกนะครับ สำหรับ LED
คำถาม
เวทีเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ยกตู้ นะครับ แล้วก็หนองไฟอันนี้ทีมงาน ปรับปรานะครับปรับปรา ต่างๆฟ้อนาแล้วครับ อันนี้ฟ้อนาก็ใช้เวลา2 ชั่วโมงคือกันครับทำงานกับเวทีครับ <laughs> เห็นปะ ฟ้อนาก็ใช้เวลา2 ชั่วโมงคือกันครับซ้ำเวทีอะครับ โอ้สนามวันนี้กว้างขวางนะครับพี่น้องไม่ต้องห่วงเลยครับ เป็นลานหินอย่างดีนะครับ สนามกว้างขวางมาก ห้องน้ำห้องท่าสะดวกสบายนะครับป่ากล้วยนะครับ ยาวเลยนะครับ นี่ระหว่างรอลงอีกขั้นหนึ่งเขาก็ต่อไว้ครับพี่น้อง อันนี้เขามาม่านใหม่มาในพ่อหนุ่ม หัวอะไรไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน สีอะไรอ่ะ สีอะไรนะ สีบอลโอ้รอบที่แล้วเป็นหัวแดงนะครับ อันนี้มันเป็นหัวบอล
บอลม่วง
ฮะ
มันออกม่วง
มันเป็นสไตล์ของเขานะครับ เรา ไม่มีอะไรสไตล์อ้าวว่าพี่ชายไปไหนอ่ะ
ไม่มา
ติดหอยเหรอ
มันไม่มา มันติดหรอก
ฮะ ติดอะไรนะ
มันบ้า มันบ้าหี
โอ้บ้าหีเอา อันนี้เป็นอะไรตาย ติดยาไปแถวแถวนอนอันนี้ติดอะไร ถ้าติดยาไปเข้าแถวนอนให้ติดหีมาต่อหลังโกเขา พี่น้องว่าน้องหัวมวนครับคลายเครียดครับ คลายเครียดคลายเครียด อ่ะอีก2 คืนสุดท้ายนะครับ ก่อนปิดฤดูกาลค่ำนี้เราอยู่ที่ นะครับ ข้างปั๊มคาเทคนะครับ ตลาดฉลองกรุงนะครับ หรือข้างตลาดปากกล้วยนะครับ น้อง เนี่ย เฮ้ยเอาไปนั่งกูคน ยินหีไง เอาพี่น้อง ฝนตกนี่ มันมือแรกฝนตกบ่ต้องห่วงแล้วพี่น้องนี่ แหมันตึกกับปลารถ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับสำหรับรถ LED หนึ่งคันรถนะครับแล้วอีก หนึ่งคันรถนะครับล่อ ข้อหนานี่ใช้เวลา2 ชั่วโมงเฮือนครับในการเต็นแล้วให้ที่ตั้งที่ ตั้งข้อหนาแล้วครับพี่น้อง เอาแต่มีเวลาทีมงานเท่ากับมีเวลาพักผ่อนหย่อนใจนอนได้อีกยกหนึ่งครับ เอามันจะเสียได้ไง6 12 1 2 3 4 5 6มันเสียอะไรมันขาดต้นนั้นมันติดนะ6 5มันต้องฟังละ12อ่ะ
ขาดอันนึง
มันขาดอันนึงมันไม่เสียอันนึงเอามามันขาดมันไม่เสีย เอายังเอาพี่น้อง เอาขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม ชมแล้วก็ไลค์กดแชร์ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า